ติดแม่มากเลยเหรอคะลูก จะลมจะลมไหมคะ เออ
เอ๋น้องดีกว่า
ดมตูดแม่ทำไงคะเป่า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  ดมตูดแม่ดมตูดแม่ตุ้ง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 ปุนปุนปุนตุ้ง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 
อยากให้แม่กิ๊บตดออกมา
ตุ้งตุ้งปุน
ให้ลูกแบบได้ดมอะค่ะ
ตามเดินตามมาตามตูดแม่มาอ่ะตุ้ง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  อ่ะตุ้ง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 
เออชอบ เออกรีดดังแล้วนะ
เลี้ยวตามอ่ะไม่เลี้ยวตามเอามาหนึ่งสองสามเอ้าตุ้ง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 ปุ้ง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  พอใจยัง พอใจยังพอใจยังตุ้งอ๋อยังยังอ่ะโอเค ยังเกอร์ ไหนพูดพูดค่ะก่อนสิค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่จ้ะสิจ้ะ
จ้ะ
เออ
ดีใจดีใจ
เอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดีดีดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดีลูกดี
ใจเย็นมากลูกดีมากลูกไหนใช่จ้ะสิใช่จ้ะ จ้า เออตบมือค่ะ เอาขาออกมา
หมดละ
ขาออกมา เออเก่งเก่งเก่งปี จ้าเอ๋เขินทำไงคะเขินเขินทำไง เขินอาย
แกล้งตายให้ดูหน่อยสิ
แกล้งตายอ่ะปั้งแกล้งตายหมดแรง
เออตายแล้ว
เห็นไหมลูกฉันจะรู้อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามปั้งตายหมดแรงนอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปสิ
ปัง
ไม่เอานอนลงไปสิ แกล้งตายหมดแรงอ่ะนอนกับแม่นอนกับแม่ ตายหมดแรงเลย ไม่แกล้งตายหมดแรงเหรอ แกล้งตายหมดแรงหน่อยไหมล่ะ
นั้นนอนท่าอะไรนะเขาเรียกว่าท่าอะไร
เดี๋ยวจะหลับแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวนอนแล้วเนี่ยดูดนิ้วแล้วเนี่ย
ฮัลโหล คุยกับใคร คุยกับเปาไหม ฮะ คุยกับใครลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ดีดดีดเนาะดีด
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเปาเปา พูดได้ยังสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่มาในวันนี้แถลงทันทันอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว
คุณผู้ชมทุกท่านที่มาในวันนี้แถลงทันทัน เออรักแม่ไหม รักแม่ไหม ขอดมจักรแลหน่อยยกจักรแลขึ้นให้แม่ดมหน่อยให้แม่ดมจักรแลนิดนึง ขอดูจักรแลหน่อยเหี่ยวๆแล้ว มีขนจักรแลด้วยนะบางๆขนขนบางๆไหนมาแม่พาแม่พา
ใช่เหรอวะ
เอาไปแล้วเหรอคะยาย
เดี๋ยวก่อนคอยคอยอ้างก่อน
อ๋อโอเค เปา
จะเอ๋ จะเอ๋
เอ้ยเหรออ่ะลุกขึ้นมาหนึ่งสองสาม จึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าจ้าจึงจึงจึงอ่ะจึงจึงจ้า
แม่เขาโตมาป่ะ
ไม่นะคะยายเปาเปา ตึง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 อ่ะมาแม่ถือให้อ่ะเปามา เปา อ่ะอ่ะอ่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วทำอะไรแม่ทำอะไรแม่
ขนาดนี้วะ
นางกัดพุงฉัน นางกระชากเนื้อฉัน เปาเปากระชากแม่ไหมกัด
กัดต้องพูดกัดเมื่อกี้เมื่อกี้พูดกัด กัดเหรอ ฮะ
กัดอาบน้ำแล
เปล่า
้
เปา
ว
กา
กัด
หู บู
ทุกคนนี่คือชุดนอนแล้ว
รักปะ
ยาย่าซื้อให้ ยายา
ย่ายา
ชุดน่ารักยาย่าซื้อให้เปาอยู่อย่างนี้แล้วแม่จะถ่ายได้ยังไงอ่ะ
อ่ะเร็วเดี๋ยวป้ามาสอนภาษาเวียดนามให้
นี่บีจะสอนภาษา
ทำไม
ไอเออพม่านางสวัสดีได้ด้วย
มิงกะลาบอก
ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ อะไรนะภาษาภาษา
อ้าวไม่ใช่เหรอพม่าไม่ได้พูดมิงกะลาบาเหรอ
ภาษาพม่าพี่บีทำไงนะเปา บีเออสวัสดีทำยังไงนะคะลูกทำยังไงนะคะอ๋อสวัสดีของพม่าเหรอคะซิมเจนั่นซิมเซไม่ใช่
เอ๊ะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มั่วมั่วมั่ว
มั่วสิมาเสียญี่ปุ่น
เรามันจะก็จะก็จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาหัวล้านชนกันหัวล้านชนกันหัวล้านชนกันหนึ่งสองสามหัวล้านชนกัน
มาค่ะ
อืม นี่อะไร
ไดโก
แปลว่าอะไรลูกแปลว่าอะไร
แต่ก็เรียกจะแช่ เอปโด อาบาฮาโฮ
กลัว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 
อ่ะ
มันถอยหลังดิ
เปา กลัวใช่ไหม